อีกหนึ่งประเทศที่มีการรายงานข่าวนะคะว่าเขาพบผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด-19 เป็นรายแรกค่ะคุณผู้ชมคะนั่นก็คือที่วานูอาตูนั่นเองนะคะคนที่ติดเชื้อไวรัสโควิด-19 เนี่ยเขาเดินทางกลับจากสหรัฐอเมริกานั่นเองค่ะสำหรับวานูอาตูนี่ถือว่าเป็นประเทศที่ 3 แล้วนะคะที่มีการพบผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด-19 เมื่อเทียบกันกับกลุ่มประเทศในแถบมหาสมุทรแปซิฟิกตอนใต้ซึ่งก่อนหน้านี้ก็พบผู้ติดเชื้อมา 2 รายค่ะโดยสำนักข่าวต่างประเทศเขารายงานจากเมืองซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียว่ากระทรวงสาธารณสุขของวานูอาตูมีการออกแถลงการณ์เมื่อวันพุธยืนยันผู้ติดเชื้อโควิด-19 คนแรกเป็นพลเมืองอายุ 23 ปีเดินทางกลับจากสหรัฐอเมริกาแล้วก็มีการเปลี่ยนเครื่องบินที่ท่าอากาศยานนานาชาติออกแลนด์ในนิวซีแลนด์เมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายนผลตรวจยืนยันว่าติดเชื้อเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายนก็เข้าสู่สัปดาห์ที่ 2 ของการเฝ้าระวังในสถานที่กักตัวของรัฐผู้ติดเชื้อยังไม่ได้มีการแสดงอาการป่วยแต่อย่างใดนะคะความเคลื่อนไหวนี้เกิดขึ้นประมาณ 2 สัปดาห์หลังจากที่สาธารณรัฐหมู่เกาะมาแชลรายงานเมื่อปลายเดือนที่แล้วว่าเจ้าหน้าที่ 2 คนประจำฐานทัพสหรัฐบนเกาะปะการังควาจาเลนซึ่งเป็นดินแดนภายใต้อำนาจอธิปไตยของหมู่เกาะมาแชลมีผลตรวจคัดกรองเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่เป็นบวกโดยทั้งสองคนซึ่งเป็นชายอายุ 46 ปีและหญิงอายุ 35 ปีเดินทางมาจากฐานทัพสหรัฐบนเกาะฮาวายค่ะนอกจากนี้วานูอาตูนี่ถือเป็นประเทศที่ 3 ในกลุ่มหมู่เกาะมหาสมุทรแปซิฟิกตอนใต้ที่พบผู้ติดเชื้อโดยหมู่เกาะโซโลมอนเป็นประเทศแรกที่พบผู้ป่วยเมื่อช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมาก็เป็นพลเมืองซึ่งเดินทางกลับมาจากฟิลิปปินส์ในบรรดาหมู่เกาะทางใต้ของมหาสมุทรแปซิฟิกเขาพร้อมใจกันปิดพรมแดนเพื่อป้องกันโรคตั้งแต่มีนาคมที่ผ่านมาถึงแม้ว่าต้องแลกด้วยผลกระทบทางเศรษฐกิจอย่างใหญ่หลวงเนื่องจากพึ่งพาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเป็นหลักถือว่าการท่องเที่ยวนี่เป็นแหล่งรายได้หลักของเขาเลยนะคะปัจจุบันภูมิภาคนี้ก็จะเหลือแต่ที่คิริบาติหรือคิริบาสไมโครนีเซีย นาอูรู ปาเลา ซามัว ตองกา และตูวาลูที่ยังไม่พบผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด-19 แต่อย่างใดค่ะ